สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานะครับของเรานะครับ เช้านี้นะฮะก็พาทุกท่านเข้ามาดูหน้างานโครงการของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อันนี้คือ ห้องโถงนะฮะของบ้านหลังที่หนึ่งนะครับนี่ฮะห้องโถงของบ้านหลังที่หนึ่งเรานะครับ มองออกมาจะเจอบรรยากาศแบบนี้นะฮะ นะครับท่านใดต้องการเข้าชมโครงการสามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับติดต่อผมคุณโชนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนี่ครับบรรยากาศบ้านหลังที่หนึ่งนะครับนะ อันนี้คือห้องโถงนะครับ ถ้าเรามองออกนอกบ้านนะครับ จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ หลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้าหกเจ็ดแปดไล่กันไปนะครับ ถนนนะครับ ถนนเรากว้างนะครับเจ็ดเมตรนะฮะเริ่มต้นที่เจ็ดเมตรนะครับ ถนนคอนกรีตนะฮะ นะครับนี่เดินออกมานะครับ เราจะเจอบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนหน้างานกันครับ บ้านหลังที่หนึ่งของเราตอนนี้ เริ่มเทคานรั้วนะครับ นะคานบนนะครับ คานล่างเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้กำลังไล่เก็บคานบนกัน นะครับ ไล่เทคานบนกันนะครับนี่นะฮะไล่เทคานบนนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ โครงการเรานะครับ ไล่เทคานบนนะฮะนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็งานฉาบนะครับ งานฉาบหลังที่หนึ่งนะฮะก็ไล่เก็บงานฉาบภายในนะครับรั้วภายในให้เสร็จนะครับ พอรั้วภายในเสร็จแล้วเราจะไปไล่เก็บภายนอกกันนะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวไปดูรั้วนะครับ หลังที่ สามกับสองกับสามนะครับ หน้างานเมื่อวานนะครับ ว่าถึงไหนกันบ้าง นะ เดี๋ยวดูหน้างานกัน นี่นะครับ วางคานนะครับคานรั้วเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะวางคานรั้วเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเตรียมเทคานนะครับ วันนี้หลังที่สองกับหลังที่สามนะครับ นะเตรียมเทคานรั้วนะครับ นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกันต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศโครงการเรานะครับ ตอนเช้าจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่บรรยากาศนะครับช่วงเช้า นะครับ ยาวไปโน่นนะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูรั้วสวยๆครับ ตอนนี้ช่างก็ทำงานกันเต็มที่นะครับ เนี่ยบรรยากาศโครงการตอนเช้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะนะครับ สดชื่นนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ นี่ฮะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็ท่านใดต้องการแวะเข้ามาชมโครงการนะครับ ก็โทรหาผมได้โดยตรงนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เก็บบรรยากาศช่วงเช้ามาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยบรรยากาศบ้านนะครับของเรานะฮะ เนี่ย นี่ฮะนะครับ ก็ไล่เก็บงานกันนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ